สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi พระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมที่มารับชมทุกท่านด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่า ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับดีๆมาแบ่งปันนะครับ ทุกๆวันจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับ ให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับ หรือจะโทรสอบถามได้เหมือนเช่นเคยนะครับ พระทุกองค์จัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆ วันนี้นะครับพี่ๆห้ามพลาดรับชมเลยนะครับ มีพระสวยเดิมๆหายากมาฝากหลายชิ้นนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆผมเริ่มองค์แรกเลยนะครับ องค์แรกจะเป็นพระอุปคุตพิมพ์เล็กเนื้อชินเขียวนะพี่ๆไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะครับผมนี่ไข ไขขาวขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ไข่แมงดาไข่แมงดาขึ้นเลยนะครับผมนี่เก่าๆเลยหลักร้อยนะพี่ๆยินดีแบ่งปันนะครับ ราคา เบาๆนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับ และอันนี้เหรียญในหลวงนะครับนี่รัชกาลที่เก้านะครับ หลังพปลนะครับปีหนึ่งเจ็ดกองทัพภาคสามสร้างกองทัพภาคสามนี่จะสร้างเป็นพิมพ์ชินราชก็เป็นอีนะครับ และอันนี้พิมพ์อ่าพปลนะครับเกจิปลุกเสกแบบโอ้โหเยอะมากเลยนะครับพี่ๆน่าจะมีหลวงปู่โต๊ะประดูฉิมพีหลวงโอ้โหหลวงพ่อกวยอะไรเงี้ยครับเนี่ยลองอ่านประวัติดูผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่รู้ว่าพิธีปลุกเสกแบบเยอะมากๆเหรียญนี้สวยแบบส้มแป๊ดเลยนะครับผมหายากนะครับ วันนั้นผมได้มีโอกาสนะครับพี่ๆได้พิมพ์ชินราชมาแต่ก็มีพี่ๆเช่าไปแล้วนะครับ วันนี้ได้พิมพ์ทรงผนวดมานะครับผมแล้วก็ได้เหรียญพระอาจารย์ตื้อนะครับนี่พระอาจารย์ตื้อออกที่เชียงใหม่น่าจะออกเป็นรุ่นแรกเนื้อฝาบาทนะพี่ๆนี่เก่าๆเดิมๆเลยนะครับเหรียญแท้ดูง่ายแบบแบบบ้านๆสภาพสวยกิ๊บเลยนะพี่ๆผิวหิ้งไม่ได้ปัดฝุ่นเลยนะครับผมนี่ท่านใดสนใจนะครับเหรียญอาจารย์ตื้อนะครับผมรุ่นแรกนะครับหายากมากๆองค์ต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแอร์นะครับพี่ๆองค์นี้นี่ครับกระไหลเงินเดิมๆเลยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อแอร์วัดห้วยประดู่นะครับวัดราชสัทธาธรรมนะพี่ๆนี่กระไหลเงินยังอยู่เดิมๆถือว่าเป็นน่าจะเป็นเหรียญยุคแรกๆของท่านนะครับผมนี่ท่านใดรู้จักนะครับมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ยินดีแบ่งปันได้นะครับเหรียญหลวงพ่อแอร์สภาพถือว่ายังสวยนะพี่ๆกระไหลเดิมๆนะครับแล้วก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อกันมานะครับพี่ๆนี่รูปหล่อหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วรูปหล่อปั๊มนะครับปีน่าจะประมาณศูนย์สองนะพี่ๆศูนย์สอง ศูนย์หกประมาณนี้นะครับผมนี่หลังยันเทาะนะครับพี่ๆดูง่ายมากๆก้นปาดอุดกิ่งนะครับนี่สภาพแบบแชมป์เลยนะพี่ๆนี่ท่านใดสนใจนะครับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วหายากนะครับผมมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับและวันนี้ได้พระยี่สิบห้าศตวรรษมานะพี่ๆเนื้อดินปกติจะไม่ได้มีแบบประกับอย่างนี้นะครับผมนี่ประกับเดิมอย่างนี้พบเจอน้อยมากๆเลยนะครับผมนี่ ปลุกเสกร้อยแปดคณาจารย์นะพี่ๆนี่ร้อยแปดคณาจารย์ ปี สองพันห้าร้อย มีประสบการณ์เยอะนะครับผมนี่แล้วก็สวยประกับเดิมแบบบ่งบอกถึงอายุเลยนะครับ องค์นี้บ่งบอกถึงอายุสมัยก่อนเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับ แล้วก็ได้ตรงอ่างศึกองค์นี้ก็หิ่งหิ่งบ้านๆพระสวยพอมีหน้ามีตานะครับพี่ๆนี่บ้านๆเก่าเก็บของจริงนะครับคราบยางกระป๋องยังอยู่นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อดำผสมใบลานนะพี่ๆนี่มาคู่กับองค์นี้เลยนะพี่ๆเป็นเนื้อดินเก่าๆนะครับ อันนี้ไม่ทราบที่เป็นพระมาประธานพรนะครับ เก่าๆเลยนะครับผมเนื้อดินโบราณท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับผม องค์ต่อไปเป็นรูปถ่ายเก่านะพี่ๆจานเต็มเลยนะพี่ๆนี่รูปถ่ายเก่าอยู่ในพลาสติกแบบ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับนี่จานเต็มเลยนะพี่ข้างหลังเหมือนจะเป็นแผ่นฝาบาทนะครับ แล้วก็จานโอ้โหขลังมากนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางรู้จักนะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับ ได้พระชัยหลังช้างมาเหรียญละสองร้อยพอนะพี่ๆนี่หลังพปลนะครับ นิยมปีสามสิบหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระโอ้โหและเกจิอีกมากมายนะครับน่าเก็บผิวหิ่งๆนะครับผมแล้วก็ได้พระจุฬามณีมานะพี่ๆนี่โอ้โหพิมพ์ อ่าฤาษีหลังนางนิยมเลยนะพี่ๆแต่ว่าสภาพก็ผ่านการใช้มาบ้างนะครับนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับบ้านๆนะครับผมอันนี้ได้ปิดตาเก่าเนื้อสำริดแบบเนื้อเงินเนื้อสำริดเลยนะพี่ๆนี่เก่ามากๆเลยนะครับนี่ท่านใดรู้จักนะครับนี่อยู่ในกระป๋องเลยนะพี่นี่ปิดตาอยู่ในกระป๋องเก่าเลยนะครับผมท่านใดชอบนะครับปิดตาเก่าๆห้ามพลาดนะครับเนื้อหาดีมากๆแตะแตะโดนเหงื่อเราไปนี่เนื้อออกจะเป็นเงินๆเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดสนใจนะครับชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับพระปิดตาโบราณนะครับผมเก่าๆแล้วก็ได้เหรียญหลวงพ่อจรัญรุ่นสองมานะครับนี่สวยเดิมๆแชมป์เลยนะครับผมนี่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับวัดอัมพวันถือว่าเป็นเหรียญนิยมเลยนะพี่ๆนี่เหรียญนิยมของหลวงพ่อพระครูภาวนาวิสุทธ์นะครับวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผมเหรียญปีหนึ่งแปดโอ้โหผิวหิ้งฝุ่นเดิมๆนะครับได้หลวงพ่อจวนมาสามเหรียญนะพี่ๆนี่อันนี้เหรียญสายสิญจน์ไหมกระไหลทองสวยๆเลยนะครับผมท่านใดหาอยู่ห้ามพลาดนะครับหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มแล้วก็ได้เหรียญผูกพัทธสีมานี่สวยแชมป์เลยนะครับนี่ สวยโอ้โหชุดนี้สวยแบบบ้านๆจริงๆเลยนะพี่ๆนี่หลังยันเสริมดวงนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับอันนี้เป็นเนื้อปีเนียมขาวโจ๊ะเลยนะครับนี่หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มนะครับข้างหลังเป็นเหมือนถุงเงินถุงทองนะครับแต่ออกงานที่ระลึกผูกพัทธสีมาวัดยางจังหวัดสิงห์บุรีปีหนึ่งเจ็ดนะพี่ๆไปออกอีกวัดหนึ่งนะครับแต่ว่าหายากครับผม อันนี้นะครับพี่ๆจะเป็นเหรียญครบชุดเลยนะครับผม ชอบเงินสดนะครับปี สองพัน ครบ สองร้อยเก้าสิบเก้า ปีนะครับเป็น ขุนแผนยอดขุนพลพระ ผงสี่ยอดขุนพลจาดจงคงอี่นะพี่ๆนี่ครบชุดเลยนะครับมาแบบสวยๆเดิมๆทุกองค์นะครับผมนี่เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับพี่ๆปลุกเสกยิ่งใหญ่นะครับผมสวยหมดเลยนะครับผมนี่กล่องเดิมๆแล้วก็ได้ชุดหลวงพ่อเพี้ยนมานะครับนี่ปกวัฒนมงคลนะพี่ๆสวยเดิมๆพร้อมกล่องปีห้าหกนะพี่ๆเป็นหายากมากๆเลยนะครับผมสวยกล่องเดิมนะครับและอันนี้ได้หนุมานมานะครับหลวงพ่อเพี้ยนนี่หลวงพี่ๆดู หนุมานหลวงพ่อเพี้ยนมีมาสองตนหายากนะครับพิมพ์นี้นานๆจะได้มานะครับผมเอาไม่แพงนะพี่ๆเอาองค์ละสองร้อยพอนะครับนี่หนุมานหลวงพ่อเพี้ยนทรงนี้นะครับแท้ทันหลวงพ่อไม่ต้องห่วงนะครับผมไปเอาบ้านนี้นะพี่ๆเขาเป็นลูกศิษย์แบบโอ้โหผมไปเช่ามาเยอะเลยนะครับผมและองค์ต่อไปนะครับพี่ๆอันนี้ออกอีกวัดหนึ่งนะครับหลวงพ่อเพี้ยนอาคธรรมโมรุ่นหนึ่งนะครับพี่ๆหนุมานโภคทรัพย์ออกวัดคุ้งเหล่านะครับวัดคุ้งเหล่าลพบุรีปีห้าเก้านะพี่ๆแล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งของวัดท่านอันนี้ก็ไม่แพงนะพี่ๆอันนี้เอาเอาแค่สามร้อยพอนะพี่ๆอันนี้ก็เล่นนะผมบอกให้เล่นเลยนะครับกล่องเดิมสินเดิมจากวัดนะครับ แล้วก็ได้รูปหล่อนะครับนี่หลวงพ่อมีวัดมารวิชัยรุ่นสองนะพี่ๆหายากมากๆรุ่นหนึ่งก็ไปไกลเลยนะพี่ๆราคาอันนี้ก็รุ่นสองแล้วก็แท้ดูง่ายรมดำเดิมๆอุดกิ่งนะครับผมนี่ท่านใดชอบนะครับหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะครับท่านเก่งมากจริงๆนะหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยเคยอ่านประวัติท่านและนี่แหละครับรุ่นรวยมหามงคลนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนี่อันนี้ก็รวยมหามงคลอันนี้ก็สวยนะครับอันนี้เอาสองร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆท่านใดสนใจหลวงพ่อรวยสวยๆก็ปิดได้เลยนะครับผมยังไงผมฝากนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนทุกๆวันนะครับท่านใดนะครับสนใจพระเครื่ององค์ไหนก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมขอจบ อี พี นี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับขอบคุณครับ